ผมก็เคยบอกไปก่อนหลายหลายครั้งแล้วนะครับว่า มีสูตรยาของหมอเสือนะครับ คือชื่อว่าเขาตั้งชื่อว่าสูตรยานารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับ ซึ่งจะมีตัวยาอยู่สี่ตัวหลักๆนะครับ ก็คือหนึ่ง ตะไคร้ ต้นตะไคร้ ตะไคร้ได้ทั้งหัวทั้งรากยิ่งดีนะครับ เนี่ย ถ้าไปซื้อตามตลาดก็มันจะมีหัวนิดหนึ่งก็ยังใช้ได้ แต่ว่าถ้าปลูกเองได้รากนี่ยิ่งดีนะครับ ทุบทุบนะ ห้าหัวนะ แล้วก็ทุบทุบพอบุบห้าหัวนะ แล้วก็ขดนะ ห้าหัวนะ ห้าหัวพร้อมราก ตัวที่สองก็คือ นี่ หญ้างวงช้างนะ หญ้างวงช้างต้องเอาที่มันเป็นดอกนี่ครับ ยิ่งโตยิ่งต้นใหญ่ยิ่งดีนะครับ นะ หญ้างวงช้างสรรพคุณนี่มีเยอะนะครับ ลองไปเสิร์ชอ่านดูนะครับ นะ หญ้างวงช้างหนึ่งต้นนะครับ นะ หญ้างวงช้างหนึ่งต้น ใส่ไป แล้ว โอ้ย ตก นี่ตัวที่สามก็คือ บางที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกัน ก็คือ หญ้าใต้ใบหรือลูกใต้ใบนะ มันจะมีลูกเล็กๆอยู่ใต้ใบนะครับ เห็นไหม หรือบางที่ภาคเหนือเขาเรียกว่ามะขามป้อมดินนะครับ เนี่ย ห้าต้นพร้อมราก
โอ้ ก็ห้องน้ำมันโทรมา
ห้าต้นพร้อมรากนะ ใส่ไป ใส่ไปนะ ซึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายก็คือ ใบมะนาว ใบมะนาว 32 ใบ นะ ใบมะนาว 32 ใบ สรุป ก็มีใบมะนาว 32 หญ้างวงช้างหนึ่งต้น นะ ตะไคร้ห้าต้น หญ้าลูกใต้ใบ
เป็นนาน
ห้าต้นนะครับ น้ำ 4 ลิตร
นะ
แล้วก็
เป็นนานแล้วก็
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดี
มียายมาเยี่ยม ยายมาเยี่ยม ยายมาเยี่ยม เมื่อวานเป็นตุ๊เจ้า วันนี้เป็นนานซะแล้ว
เออ บ่าหาแน่ บ่ได้มา จะฮู้ว่ามาลูก
มีแต่ต้อนรับญาติโยม ญาติโยมเยอะ
นะครับ บ่ฮู้ว่าอันมานี่ ก็มาก็มา
สุดยอด โควิดไม่ต้องกลัวครับ หาย